Oh my gosh.
วันนี้อุ้ยท้องร้องเลยอะ
That me too.
วันนี้เราจะมาทำข้าวจี่มอสซาเรลล่าชีสโดยที่เราจะใช้สิ่งนี้ เริ่มแกะข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เหลือจากส้มตำ
Oh my god, it's hot. Oh my gosh, it's so satisfying. <gasps> I did it! Mommy, I did it!
Good job, honey. คือจริงๆไม่อยากให้มันกลมดิกอะชอบให้มันมีความขรุขระนิดนึงอะเราต้องคลุกอันนี้ด้วยซอสจะได้อร่อยนะคะ
<gasps>
Oh my god หอมมาก
I'm so hungry.
เลนี่โรยชีสแล้วคลุกเลยค่ะ
Okay.
อ่ะ เลนี่ก็คลุกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ปั้น ปั้นกลมๆแล้วบีบให้แบนนะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะคะอ่ะ
Yes, Daddy said that. Please try this at home. It's so cute. Nada. So cool.
I know, right?
Who invented this?
Japanese people.
They're smart.
เอาวางแล้วนะอุ้ยร้อนร้อนมาก
Oh, Mommy, stop, stop. Don't use your hands. Here, use this.
Thank you, honey. โอ้ ลูกปุดเลย เสร็จแล้วนะคะ ข้าวจี่มอสซาเรลล่าเฮ้ย น่ากินนะเนี่ย
Oh my god.
โหพี่แหว่งอร่อยมาก กรอบมากเลยเรื่องมากินเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยกรอบนะ
อืมรสชาติดี อร่อย
One, two, three.
Oh my gosh.
โอ้ย This one is the best. ลองไปทำตามกันดูอร่อยจริง
Now we only have 3 left. I guarantee you use mozzarella.
It's good.